พี่เธียร พาหมากปริญกระหึ่มคว้ารางวัลดารานำชายระดับเอเชีย ถือว่าเป็นข่าวดีของพระเอกหนุ่มหมากปริญ สุภารัตน์ และละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี หลังล่าสุดอินสตาแกรมของบริษัท ทองเอนเตอร์เทนเมนต์ ผู้จัดละครเรื่องดังกล่าวได้แจ้งข่าวนี้โดยระบุผ่านแคปชั่นไว้ว่า Congratulations หมากปริญ สุภารัตน์ กับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Male Lead in a ที วี Program ทั้งนี้ผลงานจากช่อง สาม ได้เข้าชิงรางวัลบนเวที Content Asia Award สองพันยี่สิบ จำนวน ห้า สาขา ได้แก่ หมากปริญจากละคร อกเกือบหักแอบรักคุณสามี เข้าชิงรางวัล Best Actor in a Leading Role มิว นิษฐา จากละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามี เข้าชิงรางวัล Best Actress in a Leading Role ทุ่งเสน่หาเข้าชิงรางวัล Best Asia Drama Made for a Local Asia Market อกเกือบหักแอบรักคุณสามี เข้าชิงรางวัล Best Asia Drama for an International Market Two Moon Two เข้าชิงรางวัล Best แอล จี บี ที คิว Program ขอแสดงความยินดีกับหมากปริญ และละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ